ซองจินอูนะครับ
อ๋อกูได้ใครเดี๋ยว
มาเลยครับ คุณวสันต์สุดหล่อครับ มาเลย
เอ้ยเขาเคารพก่อนไอ้อาร์มเขาเคารพก่อนไอ้อาร์ม
มาครับคุณวสันต์มาเลยครับ มาสู้กันดีกว่าครับ ผมทำคอนเทนต์นะครับมาเลยครับ
ได้ครับได้
สุดหล่อครับ สวัสดีครับ ผมซองจินอูนะครับ นี่เลยผมซองจิน <laughs> สวัสดีครับ ผมซองจินอูนะครับ นี่เลยเดินมาหาสุดหล่อเลยนะครับ มาเลย มึงเดินช้านะครับ
ไอ้นี่มาโกดเหรอ
สวัสดีครับ ผมซองจินอู รับมือไงมาดูดิ สวัสดีครับ ผมซองจินอูนะครับ นี่วสันต์วสันต์นี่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 นิ่ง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 โอ้นิ่งไปดิครับเลยซองจินอูซองจินอูเลย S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  ครับซอง
มันเกี่ยวขากันมันไม่มีคู่ไหนเกี่ยวโดนกันเลย ที่เราไปดูมามันรู้สึกว่า
โอ้เชียซองจินอูโอ้เชีย โอ้เชียโอ้เชีย นี่นี่
กูจะบอกอะไรให้เราเว้ยเรียนกับไอ้เนี่ยไม่ได้เรื่องอะไรหรอก
ได้ดิวะมึงเป็นถึงกูเป็นดีกรีถึงแชมป์ระดับโลกเลยนะเว้ย
พ่อไง
ไอ้อาร์มมึงฟังกูอยู่หรือเปล่า
ขี้โมชิบหาย
ไอเนี่ยมันขี้โม้ไอโจทาโร่เหลืองๆอ่อยเหมือนขี้หมาข้างถนนกูอะ
เดี๋ยวกูขี้โม้บ้างไอ้เหี้ย
ว่าเหมือนคีโมมากกว่า
กูดีกรีแชมป์ระดับโลกไอ้เหี้ยกูริคาโด
ขี้โม้
มายองเนสไอ้เหี้ยกู
มึงหิวหรือเปล่าเนี่ยมึงเดี๋ยวไอ้อาร์ไม่ชื่ออาหารเต็มไปหมดเลยมึงไปกินข้าวก่อนก็ได้นะเพื่อน
กูจะบ้าตายกับแม่งเนี่ย
แม่ง
เออใช่เซนมึงไปกินข้าวก่อนก็ได้นะ
มึงอย่าบ้าดิไอ้ซองจินอู เอากูเอง <laughs> กูเอง แม่งเลยไอโซปิงกดแล้วนะไอโซปิงไม่ชอบอ่ะไอโซปิงไม่อยากเล่นละ ไอโซปิงไม่ชอบ
โอ้กูไม่มีข้าว
กูขอร้อง หยุดก่อนไอ้หยุดก่อน
ไอโซปิงไม่ชอบไอโซปิงโง่
กูหายใจไม่ทันแล้วเนี่ยเฮ้ย
ไอโซปิงจะเปิดเผาวีสี่แล้ว มาแผลน้องแอ
ไอ้โซฟีกูเล่นด้วยเหรอวะ
ล แม่มึงเอ้ยไอ
หยุดหยุดเถอะกูขอร้อง
โอ้ยมึงดูกูใครไอ้เหี้ยส่งจินวู สวัสดีครับผมซองจินอู
มึงฮะ
สวัสดีครับ ผมซองจินอู
พอเหอะไอ้สัส กูขำของแข็งก็ได้
ไอ้อาพอเลย
ใครมันแข็งไอ้เหี้ย สวัสดีครับผมซองจินอู
หลอนด้วย
ซองจินอูจะมา ASMR ถ้าเป็นไฮโซปิง เอ้า สวัสดีครับผมซองจินวู
เออไฮโซปิงนี้กูโลกรีตัว
มาเล่นกับไฮโซปิงก่อนสิ
มึงรีตัวเหอะก่อนที่มันจะสติแตกไม่ว่ากว่านี้
ลาแต่ลาแล้วลาแต่เอา
เดี๋ยวมึงก็สติแตกก่อน
ไอ้อาร์มกูรีตัวไม่ได้กูสติแตกกูไม่รู้ว่าผมรีตัวอยู่ไหน
มึง
มา
โอ้ยกูว่าโปรโม
น้องอ่ะ พี่ทำไมพี่ไม่มีตาไม่มีหน้าไฮโซปิง
กูไม่เป็นไรทำแล้วไอ้เหี้ยกู
ไอเซน
สงสัยอ่ะ
ไออาร์เชื่อไฮโซปิงแพ้เข้าสู่ไอเซนเรียบร้อยแล้วไออาร์ ไออาร์กลับมาช่วยมันก่อน
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยกูไปต่อยกับคนอื่นละ
ไฮโซปิงไฮโซปิงหงุดหงิดแล้วนะไฮโซปิงกอดเราไฮโซปิงกอดเรา ไฮโซปิงโกรธแล้วไฮโซปิงโมโหแล้วไฮโซปิง
การแทนไปดิ
เปิดเผาวีซี
ไอ้ตัวปิง
เปิดเผาวีซีไฮโซปิงเปิดเผาวีซีอ๋ออ๋อเชียร์ดอกคุณภาษาดอกเกิดหูตาแตกอ๋อ
ไออาร์มเรียกมาก็ดิไออาร์มมึงเรียกมาดิ
ช่วยดูด้วย
ไม่อ่ะ กูเรียกกูเรียกใครใครว่าใครชื่อบาร์วะ
ร้องไม่เสียเลย
กูบอกว่าเรียกมาไม่ใช่เรียกหมาก
เฮ้ย
ไอ้ตัวปิงอ่ะ
ไฮโซปิงโดนสแปมมาไฮโซปิงไม่เคยสแปมเลยเนาะ
เรื่องของคือ
เอาไฮโซปิงกูนอนเลย
แม่ง
ไฮโซปิง
กูยังไม่รู้เลยว่าไฮโซปิงแม่งคือใครเนี่ย
ใครคือไอ้ตัวปิงวะ
สวัสดีครับผมไผ่น้องแอนนะครับสวัสดีผมอะสวัสดีครับผมนายแอนแนนะครับ ไฮโซปิง ไฮโซปิงตั้งใจเล่นก่อน
เอ้าเดี๋ยวมึงใส่เราไปเดี๋ยวมึงเป็นไบโพล่าไปเดี๋ยว
กูเป็นใบอาม่าไอ้เหี้ย
อะไรไม่รู้
โอ้ยโอ้ยไฮโซปิงแหลกฮะ
ไออาร์มสรุปเซนกูไม่เป็นไบโพล่ามาเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวไม่ไฮโซปิงเดี๋ยวไม่
ไฮโซปิงแหลก
เป็นไอ้ตัวปิง
ไมเบดนี้เลย
เป็นไอ้ตัวปิง
ไฮโซปิงงงว่าเล่นยังไงอ่ะอะไรคือเกม Untitled Boxing S S S
ไอ้ต้องไปมือใจไอ้ต้องไปเลย
S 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 นี่ S เอ้านายขี้โกงทำไมอ่ะใครให้มึงหลบอ่ะใครให้มึงหลบใครให้มึงหลบ
ชื่อไก่แล้วงานกูล่มมาเนี่ยถ้าเกิดแบบจัดงานขึ้นมาแล้วไม่เกิดเชียร์ไฮโซปิงแม่งลั่นกลางงานมึงว่าจะเกิดอะไรขึ้นมา
ระเบิด
ให้งานระเบิดพอดี
โอ้ยไม่นะไฮโซปิงโดนต่อย
เฮ้ยโดนตีไม่ดี
อ๋อ ไม่นะจะต่อยใครไฮโซปิงอ๋อ
เอาเดี๋ยวครับพากลับมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยไฮโซปิง โอ้ยโอ้ยไฮโซปิงเจ็บไฮโซปิงเจ็บละ เจ็บเจ็บจังเลย โอ้ย ไฮโซปิงกดแล้วนะไฮโซปิงกดแล้วไฮโซปิงกดแล้ว นี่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  นี่โอ้ยโอ้ย
แต่ auto-tune อยู่เพราะว่ากูรู้สึกมึงเปิด auto-tune ยังไงไม่
ไฮโซปิงเจ็บอ๋ออ๋อชิตอ๋อน้ำตาอ๋ สวัสดีครับผมซองจินอูนะครับ สวัสดีครับผมซองจินอู วันนี้ผมจะมาเล่น Solo Leveling เกมออนไลน์คนไทยที่ชอบหลักกันนะครับ
ชอบพ่อมึงดิกูยังไม่รู้เกมอะไร
สวัสดีครับผมซองจินอูนะครับ วันนี้ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผมซองจินอูนะครับ
เอ้ามึง